โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีบทของสเติมนะคะอ่าจากโจทย์นะคะก็คือจงหาตำแหน่งของรากของสมการ x ยกกำลังห้าลบ x ยกกำลังสามลบ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะอ่าเราจะกำหนดให้ f(x) นะคะ เท่ากับ x ยกกำลังห้าลบ x ยกกำลังสามลบ x ยกกำลังสองบวกกับหนึ่ง ค่ะแล้วแล้วต่อไปนะคะเราก็จะไปหาอนุพันธ์ของ f(x) นะคะ ก็จะได้ f prime x เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสี่ลบ สามเอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สองเอ็กซ์ ต่อไปค่ะเราก็จะแยกตัวประกอบหน่อยนะคะก็จะได้เป็น x คูณอยู่กับ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสามลบ สามเอ็กซ์ ลบสอง ถัดมาค่ะเราก็จะหาฟังก์ชันของสเติมนะคะโดยการหาหรมของพหุนาม f(x) กับ f prime x นะคะเราจะเอาสัมประสิทธิ์เนี่ย มาเขียนทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าจำกันได้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าย้อนไปดูในช่องเรานะคะ อ่าเรามาเริ่มหาหรมกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มเขียนสัมประสิทธิ์ก่อนเนาะ ก็มีอะไรบ้างล่ะหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อะเดี๋ยวขอขีดเส้นลงมายาวๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งนะคะ ก็จะเป็น ห้า ศูนย์ ลบสาม ลบสองโอเคค่ะ อ่าเรามากำหนดให้ตรงนี้เป็น f ศูนย์ x ตรงนี้เป็น f หนึ่ง x นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะคูณห้าไปที่ f ศูนย์ x นะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณห้าได้หนึ่ง ศูนย์ลบห้า ลบห้า ศูนย์แล้วก็ห้าอะหลังจากนั้นนะคะเราก็ ลบกัน นะคะ ก็จะได้เป็น อะเราก็จะได้เป็น ห้าศูนย์ลบสามลบสอง x ยกกำลังสอง f หนึ่ง x นะคะ อ่า ตรงนี้เราก็จะนำมา ลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นลบสองลบสามศูนย์แล้วก็ห้า หลังจากนั้นเราจะคูณด้วยห้านะคะ คูณด้วยห้า ก็จะได้เป็นลบสิบ ลบสิบห้าศูนย์แล้วก็ยี่สิบห้า ต่อไปค่ะ เราจะเอาลบสองนะคะ คูณที่ f หนึ่ง x อะ ก็จะได้เป็นลบสิบ ศูนย์หกแล้วก็ยี่สิบเอ้ยแล้วก็สี่นะคะ เอามาลบกันค่ะ ก็จะได้เป็น ลบสิบบวกกับสิบก็ตัดหมดเนาะ ก็เหลือเป็นลบสิบห้าลบหกแล้วก็ ยี่สิบห้าลบ สี่ได้เป็นยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหารด้วยสามนะคะ ทั้งหมดนะคะ หารด้วยสามก็จะได้เป็น ไม่ใช่หารด้วยสามนะคะ หารด้วยลบสาม ก็จะได้เป็นห้าสองแล้วก็ ลบเจ็ด อ่า ต่อไปนะคะ เราจะเอา x เนี่ยคูณกับ f สอง x นะคะ อ่ากำหนดให้ตรงนี้เป็น f สอง x ก่อน นี่ หลังจากนั้นเราก็ไปคูณด้วย x อ่าก็จะได้เป็น ห้า สอง ลบเจ็ด นำมาลบกันค่ะ ได้เป็นลบสองสี่แล้วก็ลบสอง เราลืมใส่เส้นมานะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปให้มันหน่อย ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำไปคูณด้วยห้าตลอดนะคะ ก็จะได้เป็นลบสิบ ลบ ยี่สิบ ไม่ใช่ลบยี่สิบค่ะ ลบ ยี่สิบแล้วก็เป็นลบสิบค่ะหลังจากนั้นนำมาลบกันค่ะ อ้าวเราคูณด้วยห้าตรงนี้ก่อนนะคะ คูณด้วยห้า หลังจากนั้นเราจะนำลบสองนะคะ คูณ f สอง x ค่ะ ก็จะได้เป็นลบสิบ ลบสี่ แล้วก็สิบสี่หลังจากนั้นนำมาลบกันค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ กับสี่ ขีดเส้นให้น้องหน่อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหารด้วยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง กับ ลบหนึ่ง กำหนดให้เป็น f สาม x นะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะเราจะนำห้านะคะไปคูณกับ f สาม x ค่ะ ก็จะได้เป็น ห้ากับลบห้า นะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำเจ็ดนะคะไปคูณกับ f สาม x อ่ะก็จะได้เป็น เจ็ดกับลบเจ็ด จริงๆบรรทัดนี้ เราลัดมานิดนึงนะคะ เราต้องไปบวกลบกันก่อนเนาะมันก็จะได้เป็นเจ็ดกับ ลบเจ็ดอ่าซึ่งเมื่อบวกเมื่อลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ เรียบร้อยนะคะ เราขอตีตารางให้ นิดนึงนะคะ จะได้สวยงาม โอเค ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะได้ฟังก์ชันของสเติมมาแล้วนะคะดังนี้เดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชันกัน f ศูนย์ x นะคะ จะเท่ากับ x ยกกำลังห้าลบ x ยกกำลังสามลบ x ยกกำลังสองบวกกับหนึ่ง ต่อไปค่ะ f หนึ่ง x นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า x ยกกำลังสามลบสาม x ลบสองต่อไปค่ะ f สอง x ค่ะ ก็คือ ห้า x ยกกำลังสองบวกสอง x ลบเจ็ด และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ f สาม x นะคะ f สาม x เนี่ยของเราก็จะได้เท่ากับ x ลบหนึ่งอ่า จากทฤษฎีบทของสเติมนะคะ ถ้าเราหาหรมของ f กับอนุพันธ์ของ f มาได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าเศษของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์แสดงว่ารากของหรมของพหุนามสองตัวนี้เนี่ยจะมีรากซ้ำ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนสรุปกันนะคะ เนื่องจากว่า เนื่องจากหรมของมันเนี่ยมันซ้ำหรมของเราที่หามาได้เนี่ยมันได้เท่ากับศูนย์ มันมีเศษเท่ากับศูนย์แต่ว่ามันมีรากซ้ำ f สาม x เท่ากับ x ลบหนึ่งนั่นเอง รากของ x ลบหนึ่งนะคะ มันก็คือหนึ่งซึ่งเศษมันเป็นศูนย์แสดงว่ามันมีรากซ้ำแล้วมันจะซ้ำไปอีกเท่าไหร่อ่ะก็ต้องซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งเท่านั้น แสดงว่าหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นรากซ้ำกำลังซ้ำสองนั่นเอง เราหาตำแหน่ง ราก แสดงว่าอันนี้เนี่ยเราต้องเอาฟังก์ชันสเติมของเราเนี่ยมาพิจารณาเครื่องหมายของแต่ละฟังก์ชันอ่ะเราจะมาเริ่มพิจารณาเครื่องหมายของแต่ละฟังก์ชันกันนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าใครเขียนตรงนี้พอก็จะแนะนำว่าให้เขียนตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าของเราเขียนไม่พอแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่ออีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแทนค่า x นะคะ ลงไปในฟังก์ชัน เพื่อดู เครื่องหมาย ของฟังก์ชันสเติม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างตารางกันก่อนนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ค่อยสวย อ่า ตรงนี้เป็น x นะคะ f ศูนย์ x เท่ากับ x ยกกำลังห้าลบ x ยกกำลังสามลบ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งอันนี้ฟังก์ชันแรกนะคะ f หนึ่ง x นะคะจะเท่ากับ ห้า x ยกกำลังสามลบสาม x ลบสอง มาค่ะ f สอง x ค่ะ ก็จะเท่ากับ ห้า x ยกกำลังสองบวกสอง x ลบเจ็ดนะคะ และฟังก์ชันสุดท้ายก็คือ f สาม x เท่ากับ x ลบหนึ่ง อ่ะซึ่งเราจะมาดูการเปลี่ยนเครื่องหมาย ซึ่งเราจะเรียกไอ้เครื่องหมายนี้นะคะว่า ซึ่งเราจะเรียกการเปลี่ยนของมันเนี่ยว่า vx เพื่อเราดูว่ามันจะเปลี่ยนทั้งหมดกี่ครั้งเนาะเราจะแทนค่าเป็น vx เลย และบรรทัดสุดท้ายก็คือสรุปเขียนจะไม่ค่อยจะพออยู่แล้ว อ่า ซึ่งเราจะแทนค่า x เป็นอะไรบ้าง ก็จะแทนเป็นลบ infinity ศูนย์แล้วก็ infinity เดี๋ยวเราสร้างตารางแป๊บนึงนะคะ เราก็ใส่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นลบ infinity ศูนย์แล้วก็ infinity อ่ะเรามาเริ่มแทนค่าที่ตัวแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เราแทนค่าศูนย์ลงไปค่ะ ศูนย์เมื่อเราแทนค่าลงไปในนี้คำตอบก็คือเป็น มีเครื่องหมายเป็น บวกอ่า เมื่อแทนลงไปตรงนี้ ได้ เป็น แทนลงไปในนี้ เครื่องหมายเป็น ลบ อ่า ตรงนี้ก็เป็น ลบ นี้ก็เป็น ลบ ต่อไปค่ะ เรามาแทนที่เครื่องหมาย infinity กันก่อนนะคะ อ่า เครื่องหมาย infinity ให้ไปดู พจน์ข้างหน้ามันก็คือหนึ่งยกกำลัง ห้า ถ้าเป็น infinity เนี่ย ยกกำลังคี่เนี่ย มันก็ยังได้บวกอยู่ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป อันนี้ก็ได้บวก อ่า ยกกำลังสองก็ยังได้บวก อ่า ไม่ยกกำลังก็ยังได้บวก ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นลบ infinity ค่ะ ให้เราไปดู ที่หน้า x ยกกำลังห้านะคะ มันเป็นหนึ่งใช่ไหม อ่า แต่มันยกกำลังคี่ ถ้าลบยกกำลังคี่ยังไงมันก็ได้ ลบ อืม ต่อไปยกกำลังคี่ก็ได้ ลบ ยกกำลังคู่เป็นบวก ยกกำลังคี่เป็นลบ อ่า ตรงนี้เรามาดูอันแรกกันก่อนนะคะ มันมีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้งคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็สองครั้ง อ่า ตรงนั้นเราก็ได้แล้วว่าอันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายสองครั้ง ต่อไปค่ะ ตรงนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้งคะ อ่า ครั้งเดียวเท่านั้น หนึ่ง ต่อมาตรงนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายไหมคะ อันสุดท้าย infinity ไม่มีก็คือศูนย์นั่นเอง อ่า เราจะสรุปได้ตรงนี้เลยนะคะว่าจากตรงนี้มาอันนี้เนี่ย มีหนึ่งราก เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนหนึ่งครั้ง และตรงนี้มาตรงนี้ก็คือหนึ่งราก เพราะว่ามันเปลี่ยนหนึ่งครั้ง แต่ว่าเราเนี่ยหามาแล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งรากของเราก็คือหนึ่งเป็นกำลังซ้ำสองแสดงว่าหนึ่งก็ต้องเป็นรากที่แน่นอนอ่ะเราก็จะพิสูจน์โดยการแทนค่าหนึ่งลงไปอ่ะเรามาจะมาแทนค่าหนึ่งลงไปนะคะ ก็แทนค่าหนึ่งลงไปเราก็เอาหนึ่งไปแทนใน f ศูนย์ x ได้เลยก็คำตอบมันก็ออกมาเป็นศูนย์ ต่อไปลบหนึ่งเราไปแทนค่า คำตอบมามันก็ได้ศูนย์เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับทฤษฎีบทของสเติมที่เขาได้บอกว่าอ่ะตั้งแต่เปิดลบ infinity ถึงศูนย์เนี่ยต้องมีหนึ่งราก ซึ่งมันก็คือลบหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าหนึ่งเนี่ยเป็นกำลังซ้ำสองนั่นก็คือมีสองรากที่มัน เป็นหนึ่ง และอีกหนึ่งรากเป็นลบหนึ่งซึ่งพอรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสามราก ซึ่งโจทย์ของเราที่เรา ดูมาเนี่ยมันคือ กำลังห้าใช่ไหมคะ แสดงว่ามันก็จะต้องมีทั้งหมดห้าราก ตอนนี้นะคะ เรามีรากจริงแล้วเนี่ยสามราก แสดงว่า อีกค่าที่เหลือเนี่ยรากรากที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นรากเชิงซ้อนแท้นั่นเอง เราก็สามารถสรุปได้แล้วนะคะ สรุปได้ว่า หนึ่งเป็น รากกำลัง ซ้ำ รากคู่นะคะ กำลังซ้ำ สองของ fx แล้วก็ลบหนึ่งเนี่ยเป็น รากหนึ่ง ของ fx นอกนั้นนะคะ เป็น รากเชิง ซ้อนแท้นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้อาจจะดูยากแล้วก็หลายคนอาจจะมึนๆหน่อยก็ขอให้สู้ๆกันไปนะคะ สามารถดูวนคลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ